บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมลมหายใจเข้าออกของทุกๆคนนี้เป็นแหล่งบังเกิดขึ้นแห่งสมาธิและปัญญาซึ่งพระพุทธเจ้าเองตามที่ปรากฏในพระสูตรก็ได้ทรงจับปฏิบัติ กำหนดตั้งแต่เป็นพระราชกุมารดังได้กล่าวแล้วและเมื่อจะทรงพบทางอันเป็นมัชฌิมาปฏิปทาก็ได้ทรงหวนระลึกถึงสมาธิที่ทรงได้จากการกำหนดลมหายใจเข้าออกที่เคยทรงได้สมาธิด้วยทรงกำหนดในขณะเป็นพระราชกุมารนั้นจึงมาทรงจับกำหนด ลมหายใจเข้าออกและก็เป็นอันว่า ได้ทรงพบทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติ อันเป็นหนทางกลางเป็นการเริ่มแรกจึงได้กล่าวว่าเหมือนกับ ทรงได้พระองค์เอง ก็เป็นพระราชกุมารน้อยนั้น มาเป็นพระอาจารย์บอกทางปฏิบัติแก่พระองค์ในขณะที่เสด็จออกทรงผนวชแล้วนั้นเพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานสูตรจึงได้ตรัส แสดงอานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออกไว้เป็นข้อแรก และ ก็ได้กล่าวแล้วว่าผู้ปฏิบัติควรจะ ได้ถือเอา หลักที่ทรงสั่งสอนไว้ด้วยพระองค์เองในการ ทำอานาปานสติเป็นหลักสำคัญพิจารณาให้เข้าใจในแนวปฏิบัติที่ได้ตรัสสอนไว้ส่วนแนวปฏิบัติของพระอาจารย์ทั้งหลายเลือก ปฏิบัติ มาประกอบเข้า ตามที่เหมาะสมแก่อัธยาศัย ของตนและแนวที่ได้ตรัสอธิบายไว้เองนั้นก็ได้กล่าวแล้วแต่ก็ให้ทำความเข้าใจว่าให้ปฏิบัติตามที่ทรงแนะนำไว้ตั้งแต่ในขั้นต้นที่เสด็จที่ตรัสสอน ให้ไปสู่ที่อันสงบสงัดเป็นป่า โคนไม้ หรือเรือนว่างซึ่งรวมความเข้ามา ก็คือที่อันสงบสงัดและได้กล่าวแล้วว่า แม้ในที่นี้ซึ่ง มีภูมาประชุมกันเป็นจำนวนมากแต่ว่า ก็มุ่งมาปฏิบัติ จึง ตั้งอยู่ในความสงบก็ชื่อว่าเป็นเรือนว่างได้เพราะว่าว่างจาก ความเอะอะความไม่สงบทั้งหลายแม้จะรวมกันอยู่มากก็ อยู่ด้วยความสงบไม่มีเครื่องที่จะความไม่สงบ แต่อย่างไร เหมือนอย่างเป็นเรือนว่างเหมือนกันก็ใช้ได้และก็ ใครที่จะ ชี้แจงต่อไปอีกว่าแม้ว่า จะหาที่อันสงบสงัดจริงๆไม่ได้เช่น ในบ้านเรือนของตนแต่แม้เช่นนั้นก็พยายามที่จะทำจิตให้สงบไม่ส่งจิตออกไป รับเสียง เป็นต้นในภายนอก แต่รวมจิตเข้ามาในภายในไม่สนใจ ต่อสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่สงบทั้งหลายซึ่งมีเป็นประจำอยู่ในบ้านเรือน เป็นปกติหัดเข้าบ่อยๆดังนี้ก็จะพอทำได้ขึ้นบ้างแม้ไม่ดีนักก็ยังดีกว่าที่จะทอดทิ้ง เสีย ไม่ทำเสียเลย และ ที่ตรัสสอนให้นั่งขัดบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่นรวมจิตเข้ามา กำหนด หายใจเข้าก็ให้รู้หายใจออกก็ให้รู้แม้ว่าจะนั่งขัด บัลลังก์หรือขัดสมาธิ ไม่สะดวก จะนั่งเก้าอี้ก็ใช้ได้และ การตั้งกายตรง ไม่พิงนั้น ถ้าทำได้ก็เป็นการดี แต่ถ้าทำไม่ได้ ก็พิงได้แต่ว่าการตั้งสติไว้จำเพาะหน้า คือไม่ส่งสติไปข้างไหนเป็นสิ่งที่ต้องทำรวมใจเข้ามานั่นเองเมื่อรวมใจเข้ามาดังนี้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็จะปรากฏแก่ความรู้เพราะว่าจิตนี้ เป็นธาตุรู้จิตอยู่ที่ไหนก็รู้ที่นั่นจิตเกาะอยู่กับอารมณ์ภายนอกก็รู้อารมณ์ภายนอกนั้นเมื่อจิตปล่อยอารมณ์ภายนอก เข้ามาตั้งอยู่ใน ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็ย่อมรู้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกได้นี้เป็นความรู้ขั้นแรกแล้วก็หัดทำความรู้เพิ่มเติมว่าหายใจเข้าออกยาวหายใจเข้าออกสั้นอันที่จริง ยาวหรือสั้นนั้นอยู่ที่ระยะทางของลมหายใจและระยะทางของลมหายใจนั้นสำหรับในทางปฏิบัติ กรรมฐานย่อมกำหนดได้ที่ปลายจมูก หรือที่ริมฝีปากเบื้องบนเมื่อลมเข้าก็กระทบที่นี่ เมื่อขาเข้า ลมออกก็กระทบที่นี่ เมื่อขาออกคราวนี้ เมื่อหายใจเข้าลมหายใจเข้านั้น เดินทางไปถึงไหนตามหลักสรีรวิทยาปัจจุบันนั้นย่อมไม่อาจกำหนดได้แต่ว่าอาจกำหนดได้ในอาการเคลื่อนไหวของร่างกายที่ปรากฏอยู่ ในขณะที่ทุกคนหายใจดังหายใจเข้านาภีก็พองหายใจออกก็ยุบเพราะฉะนั้นจึงมาถึง ท่านพระอาจารย์ ที่สอนวิธีกำหนดที่ท่านสอนว่าในขาเข้านั้น ลมหายใจกระทบปลายจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนนับว่าเป็นต้นทางและนาภีที่พองก็เป็นปลายทางของลมหายใจส่วนในขาออกนั้น นาภีที่ยุบก็เป็นต้นทางปลายจมูก หรือริมฝีปากเบื้องบนก็เป็นปลายทางเพราะฉะนั้น พระอาจารย์ท่านจึงสอนให้กำหนดปลายจมูก หรือริมฝีปากเบื้องบนจุดหนึ่ง กับนาภีอีกจุดหนึ่งเป็นสองจุดเป็นต้นทางเป็นปลายทาง ของลมหายใจและก็สอนให้ กำหนดที่ อุระ อีกจุดหนึ่งสมมติว่าให้เป็นกลางทาง หรือเป็นกึ่งกลางทั้งขาเข้าทั้งขาออกเพื่อให้ตั้งสติกำหนดนี้เป็นข้อที่ท่านอาจารย์สอนไว้แต่ที่เป็นพระพุทธภาษิตเองไม่ได้ตรัสอธิบาย ออกไปดังนี้ ตรัสไว้แต่เพียงว่ามีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออกหายใจเข้ายาว ก็ให้รู้ว่ายาวหายใจเข้าสั้นก็หายใจออกยาวก็ให้รู้ว่ายาว หายใจเข้าสั้นก็ให้รู้ว่าสั้นหายใจออกสั้นก็ให้รู้ว่าสั้นตรัสสอนไว้เพียงเท่านี้แต่ว่าจะกำหนดลมหายใจที่ไหนและ ยาวหรือสั้นนั้น มีระยะทางอย่างไร ไม่ได้ตรัสสอนไว้แต่พระอาจารย์ท่านมาอธิบายสอนให้กำหนดดังนี้แต่ ก็พึงเข้าใจว่าเป็น แหล่งกำหนดตั้งสติเท่านั้นส่วนความจริงที่ลมหายใจเข้าไปไหนและออกจากไหนไม่จำเป็นที่จะต้องไป คิดกำหนด ในการปฏิบัติธรรมสมาธิเพราะว่ามุ่งผล เพื่อให้จิตเป็นสมาธิ คือเพื่อให้เป็นที่ตั้งของจิต ก็เอาเป็นจุดสมมติเอาบ้าง แต่ว่าจุดจริงนั้นก็คือ ปลายจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบนที่เมื่อลมเข้า ก็ไปกระทบที่นั่นจริง ลมออกก็ไปกระทบที่นั่นจริงและที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอนไว้ แม้ว่า จะไม่ได้ทรงอธิบาย ผู้ปฏิบัติ เมื่อกำหนดจิตเข้ามากำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกให้รู้ตั้งแต่เบื้องต้น รวมๆว่าหายใจเข้าก็ให้รู้หายใจออกก็ให้รู้ และเมื่อจิตรวมอยู่ดังนี้ หายใจเข้าออกยาวก็รู้เองหายใจเข้า ออกสั้นก็รู้เองและในการ ที่จะรู้เองได้นี้ทุกคนก็ย่อม ทราบได้ว่าโดยปกตินั้น ก็จะต้องว่าหายใจเข้าหายใจออกยาวก่อนในเมื่อการหายใจนั้น การหายใจสะดวกเราจึงเรียกกันว่าหายใจทั่วท้องซึ่งมีอาการท้องที่พองหรือยุบไปตามธรรมดาก็เป็นหายใจ สะดวก หายใจเป็นปกติ ก็เป็นอันว่ายาวก่อนแต่ว่า แม้ การหายใจปกติ หรือหายใจสะดวกดังนี้ จะถือว่ายาว ก็ตามก็อาจจะมีบางคน ที่ มีการหายใจยาวไม่เท่ากันความที่ยาวไม่เท่ากันนั้น เมื่อมาเทียบกันเข้า ก็จะต้องว่าสั้นไปกว่าบ้าง หรือยาวไปกว่าบ้างแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดเทียบกันเอาของตนเองนี่แหละเมื่อหายใจอยู่เป็นปกติเหมือนอย่างที่ไม่ได้ปฏิบัติ ก็เป็นอันถือว่า ยาวเป็นปกติ หรือใครจะสั้นกว่านั้นก็สั้นกว่าเป็นปกติ ก็เป็นอันว่ายาว แต่เรียกว่ายาวไม่เท่ากันก็แล้วกันดังนี้ก็เมื่อ ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ให้รู้หนึ่ง เข้าหรือออก สองเข้าหรือออกยาวเป็นปกติคือให้รู้ การหายใจที่เป็นปกติของตนเองนี่เองคราวนี้ เมื่อตั้งสติกำหนด ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อยู่ดังนี้จิตก็จะสงบเข้ากายก็จะสงบเข้าเมื่อจิต และกายสงบ ลงการหายใจเข้าหายใจออก ก็จะสงบเข้าเมื่อสงบเข้าดังนี้ก็ดูเหมือนจะสั้นเข้าที่ว่าดูเหมือนนั่นก็คืออาการที่หายใจ เมื่อตนเองสังเกตที่ตนเองก็จะรู้สึกว่า ความเคลื่อนไหวของร่างกายของอวัยวะที่ กระทำการหายใจที่ปรากฏแก่ความกำหนดเช่นนาภี ที่พองหรือยุบนั้นก็จะน้อยลงเมื่อกายและจิตสงบยิ่งขึ้นอาการของร่างกายที่หายใจก็จะยิ่งน้อยเข้าผู้ปฏิบัติ ย่อมจะรู้ได้เอง ในเมื่อจับปฏิบัติไปจนถึงอาการที่หายใจของนาภี ที่พองหรือยุบนั้น สงบ เหมือนอย่างไม่พองไม่ยุบลมหายใจคล้ายกับหายใจอยู่ในระหว่างจมูก กับอุระเท่านั้น หายใจเข้าก็ลงไปคล้ายๆแค่ถึงอุระออกก็ออกจากอุระและเมื่อละเอียดยิ่งขึ้นก็ยิ่งสงบยิ่งขึ้นเหมือนกับหายใจอยู่แค่ ปลายจมูก เท่านั้น และเมื่อสงบยิ่งขึ้น อาการที่ รู้สึกเหมือนอย่างหายใจอยู่แค่ปลายจมูกก็จะสงบหายไปอีก เหมือนกับคล้ายไม่หายใจแต่อันที่จริงนั้นหายใจ แต่ว่าเป็นการหายใจอย่างละเอียดเมื่อร่างกาย และจิตละเอียดที่สุด คือสงบมากที่สุดการหายใจก็จะสงบมากที่สุดเหมือนยังไม่หายใจ แต่อันที่จริงนั้น ลมหายใจนั้นก็ยังเข้าออกอยู่ อวัยวะที่ทำการหายใจนั้น สงบละเอียดจึงเหมือนยังไม่หายใจเพราะว่าที่เข้าใจว่าหายใจนั้นเราไม่เห็นลม ที่เข้าออกรู้ได้จากกายกระทบเท่านั้นคือสิ่งที่มากระทบปลายจมูกหรือลมหรือริมฝีปากเบื้องบนเมื่อหายใจเข้าเมื่อหายใจออกและ อวัยวะของร่างกายที่ทำการหายใจที่เคลื่อนไหวอยู่ก็กำหนดรู้ได้ดังนี้ แต่ลมนั้นมองไม่เห็น และเมื่อร่างกายสงบที่สุด จิตสงบที่สุด อวัยวะต่างๆที่เคลื่อนไหว ก็จะสงบเมื่อเป็นดังนี้ ลมหายใจที่เข้าออกอยู่ก็ไม่ปรากฏจึงเข้าใจว่าไม่หายใจความจริงนั้นหายใจการหายใจนั้นไม่ได้อยู่ที่ อวัยวะที่ทำการหายใจ แต่อยู่ที่ลมซึ่งเข้าออกได้ไปเลี้ยงร่างกายได้ เพราะฉะนั้น จึงรู้สึกเหมือนอย่างว่ามาหายใจ ในเมื่อจิตสงบ ผู้ทำอานาปานสติ ย่อมจะรู้สึก ดังนี้แต่ว่าการที่จะปฏิบัติถึงขั้นนี้ได้นั้นก็จะต้องอาศัยความตั้งใจปฏิบัติติดต่อกันไปให้ทุกวันทุกวันและ เมื่อได้ความสงบ มาก ความสามารถในการที่ปฏิบัติสมาธิ ก็จะทำได้นานยิ่งขึ้นเพียงนั้น โดยที่จะไม่รู้สึกขบเมื่อยที่ร่างกาย ไม่รู้สึกเป็นเหน็บ อะไรทั้งหมด จะมีความสบายทั้งกาย มีความสบายทั้งใจ อันเป็นตัวความสุขในการปฏิบัติดังนี้พระพุทธเจ้า ตรัสสอนให้ หนึ่ง อาตาปี มีความเพียรคือมีความเพียรปฏิบัติไม่ทอดทิ้งความเพียรสองสัมปยาโน มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวสาม สติมามีสติคือความระลึกได้และสี่ วิเนยโลเกอภิชาโดมนัสสัง กำจัดความยินดีความยินร้ายต่างๆในโลกที่เข้ามาทั้งสี่ประการนี้ เป็นหลักที่ผู้ปฏิบัติ จะต้องมีขาดความเพียรเสียก็ไม่บังเกิดการกระทำการปฏิบัติขึ้นมา ขาด ความรู้ตัวเสีย ขาดสติเสียก็ปฏิบัติให้เป็นสติให้เป็นสมาธิ ขึ้นไม่ได้และ ถ้ายังมีความยินดีความยินร้ายอยู่ ก็ทำให้ทำสติ ทำสัมปชัญญะใน ลมหายใจเข้าออกนี้มิได้ความยินดีความยินร้ายนั่นก็เป็นต้นว่าความยินดีในอารมณ์ภายนอกที่เข้ามาและดึงใจออกไป ไม่ให้ตั้งกำหนดอยู่ความยินร้ายในอารมณ์ภายนอกที่เข้ามาและดึงใจให้ออกไป ยินร้ายอยู่อันนับว่าเป็นพวกนิวรณ์ทั้งที่ เป็นฝ่ายยินดีทั้งที่เป็นฝ่ายยินร้าย และทั้งที่เป็นฝ่าย หลงต่างๆหรือว่า แม้ในการปฏิบัติเอง เช่นเมื่อเริ่มปฏิบัติทีแรกย่อมไม่ได้ความสุขในการปฏิบัติจิตก็รวมไม่ได้ ร่างกายก็เริ่มจะเมื่อยขบปวดนั่นปวดนี่ ก็เป็นความยินร้ายเมื่อยินร้ายขึ้นดังนี้แล้ว ก็ทำให้ต้องเลิก การปฏิบัติ เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดความยินร้ายขึ้นในการปฏิบัติเพราะเหตุต่างก็ต้องพยายามระงับเสียในเมื่อตั้งใจว่าปฏิบัติ นานเท่านั้นเท่านี้ก็ตั้งใจก็ทำไป ทนเอาไป โดยมีขันติความอดทนเข้าช่วยเมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะทำให้การปฏิบัติคืบหน้า คือจิตจะเริ่มสงบ เมื่อจิตเริ่มสงบกายก็สงบตามความ ทุกข์ต่างๆ ที่เกิดจากการปฏิบัติก็ลดลงไป กลับเป็นความสุข บางทีเมื่อได้ความสุขในการปฏิบัติก็เลยติดสุขทำกันเรื่อยจนไม่ยอมที่จะหยุด จะพักจะเลิกในเวลาที่ควรหยุดควรพักควรเลิก ดังนี้ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันต้องระงับ ความ ยินดี ที่จะเป็นเหตุให้ เกิดการปฏิบัติเกินไปดังนี้เสียเพราะว่า บุคคลผู้ปฏิบัตินั้นย่อมมีขอบเขตของการปฏิบัติ ถ้าเป็นบรรพชิต ก็ย่อมสามารถปฏิบัติได้มาก แต่ถ้าเป็นฆราวาสคฤหัสถ์ จะต้องมีขอบเขตของการปฏิบัติให้พอเหมาะพอสมอีกด้วย เพราะมีกิจการที่ต้องประกอบกระทำ หรือแม้บรรพชิตเองที่มีกิจการที่ต้องประกอบกระทำต้องเล่าเรียนศึกษา ก็จะต้อง ไม่ให้เสีย กิจการที่พึงประกอบกระทำนั้นๆเพราะฉะนั้นก็ต้องมี ความรู้ประมาณได้ในการปฏิบัติก็เลิกเสียเลยยินดีในการปฏิบัติก็ทำกันเรื่อย เกินขอบเขตไปดังนี้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องละความยินดีความยินร้าย มาปฏิบัติให้พอเหมาะพอดี หลักปฏิบัติ4ประการนี้เป็นสิ่งสำคัญ ที่ผู้ปฏิบัติจะต้องมี และเมื่อมีแล้วก็จะเจริญในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป และไม่มีโทษ มีแต่คุณโดยส่วนเดียว ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป